ออกมานี่เร็ว
ออกมาค่อยคุยกัน
มันน้องจับปืนยิง ปืนขึ้นน้ำที่พี่แฟงมาให้ยิงใส่ผมนะ
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ใจเย็นน้องดอกไม้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
วันนี้เราเอาขนมมาฝาก
วันนี้นี่พี่เอาขนมมาให้ ไม่ใช่รู้จักพี่เปล่าพี่คนดีน้องพี่แฟงน้องพี่แฟง
นี่น้องพี่แฟงน้องพี่แฟงเอง รู้จักว่าน้องพี่แฟงอะ น้องพี่แฟงเอง ใจเย็นใจเย็น เหมือนน้องกูกลัวนะ
ใช่มันน้องก็กลัวนะทุกคน
เอาให้ดีเพื่อนนัน
มันนี่ก่อนมันนี่ก่อน
เดี๋ยวลองไปเจรจาดีๆจะได้ ค่อยๆเจรจานะ เดี๋ยว กลัวว่าน้องดอกไม้จะกลัวเอานะ ใจเย็น
นี่
น้องพี่แฟงเองน้องพี่แฟงเองใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น อุ้ย ไม่เอา
ตามน้องไปดิตามน้องไปดูดิ
ไป ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้าน้าอาทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดผาหลอนครับผม ก็วันนี้ครับผมดูคลิปพี่แฟงเมื่อเช้านะว่า พี่แฟงกับน้องหลงมาหา มนุษย์ป่านะทุกคนผมก็ไม่ทราบว่าพ่อน้องไปไหนนะพ่อน้องใจร้ายเกินไปหรือเปล่าที่ทิ้ง น้องดอกไม้อยู่เพียงลำพังนะครับผมวันนี้ผมก็เลย จะลองมาดูว่าน้องดอกไม้เป็นยังไงอยู่ยังไงนะทุกคนเพราะผมดูคลิปพี่แฟงเมื่อเช้าครับผมก็เห็นแบบอยู่ตัวคนเดียวเพียงลำพังนะผมก็เลยวันนี้ผมก็เลยเอาขนมน้ำส้มมาฝาก น้องดอกไม้ด้วยนะครับผมนี่นะครับผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะครับก็สวัสดีวันสงกรานต์ครับผมวันนี้ผมก็เลย ไม่ได้มาคนเดียวผมแล้วเพื่อนนันมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี
ก็ครับทุกคน เดี๋ยวเอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม ก็ครับผมตอนนี้ก็ได้เดินออกจาก แม่น้ำแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนนันก็ ไปเพื่อนนัน นี่เพื่อนนันก็พร้อมแล้วเพื่อนนันก็ได้ถือถุงขนมไปฝาก น้องดอกไม้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอพ่อน้องเปล่าทุกคนผมก็ไม่ทราบนะว่าพ่อน้องใจร้ายเกินไปหรือเปล่าทำไมทิ้งให้ น้องดอกไม้อยู่เพียงลำพัง แต่ตอนที่ผมมาครั้งแรกนะครับผมที่ผมมาที่เนี้ยผมมากับน้องหลงผมก็ เจอพ่อน้องดอกไม้นะแต่ไม่เจอน้องดอกไม้ก็ถูกครับมันก็เริ่มแปลกๆนะครับว่าพ่อน้องดอกไม้ ทำไมถึงใจร้ายกับน้องดอกไม้จังทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง ตอนนี้ครับผม ก็ได้เดินมาครับ ได้เดินมา อยู่ตรงนี้ว่าจะเจอน้องดอกไม้บ้างทุกคน วันนี้นะครับเพื่อนนัน นี่ผมมากับเพื่อนนันนะครับ ก็ได้เอาขนม น้ำส้มมาฝากน้องดอกไม้ด้วยนะครับผม นี่ครับตอนนี้อุ้ย เพื่อนนั่น นี่ตรงนี้เลยเนี่ยเปที่เมื่อเช้าที่พี่แฟงเอามาให้นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงครึ่งจะ5 โมงแล้ว
เย็น 4 โมงแล้วจะ5 โมงแล้ว
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวรีบไปหาน้องดอกไม้ด้วยไปเจอน้องดอกไม้ไหม
นี่ก็น่าจะเป็นเปแล้วก็เสื้อผ้าที่พี่แฟนมาให้
นี่นะครับ นี่ เปและเสื้อผ้าและ
ผมไม่
ผ้าขนหนูที่พี่แฟง
รู้ว่า
มาให้น้องดอกไม้ครับผมนี่นะ
วันนี้ผมไม่เจอน้องเลยนะน้องไปไหนกันไม่รู้
นี่ครับผม นี่นะ ก็ครับนี่
นี่นะเป เสื้อผ้า
ก็ไม่รู้ว่าน้องดอกไม้อยู่ไหนเพื่อนนั้น นี่ตอนแรกๆที่ผมมาผมก็เจอ มนุษย์ป่ามาอยู่ข้างบนนี้นะที่ผมมากับน้องหลงเขาที่แล้ว ก็ผ่านไปหลายวันแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้จะเจอน้องดอกไม้ไหม อุ้ยเพื่อนนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนนั่นนี่เพื่อนนั่น ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ใครจะมีดอกไม้เลยวะไปเราไปดู
ไปเพื่อนนั่นลองไปทักถามดูไป มันน้องดอกไม้อยู่คนเดียวนะ
น้องดอกไม้ เป็นน้องดอกไม้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ น้องดอกไม้
น้องดอกไม้ทำอะไรอ่ะ นี่วันนี้พี่มาหารู้จักพี่เปล่า น้องดอกไม้เหมือนน้องจะกลัวผมนะเดี๋ยวผมมาแรก
เฮ้ยมันจะกลัวเลย
น้องดอกไม้ออกมานี่เร็ว
ออกมาค่อยคุยกัน
เหมือนน้องจับปืนยิง ขึ้นน้ำที่พี่แฟงมาให้ยิงใส่ผมนะ
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ใจเย็นน้องดอกไม้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
วันนี้เราเอาขนมมาฝาก
วันนี้นี่พี่เอาขนมมาให้ ไม่ใช่รู้จักพี่เปล่าพี่คนดีน้องพี่แฟงน้องพี่แฟง
นี่น้องพี่แฟงน้องพี่แฟงเอง รู้จักว่าน้องพี่แฟงอะ น้องพี่แฟงเอง ใจเย็นใจเย็น เหมือนน้องกูกลัวนะ
ใช่เหมือนน้องกลัวนะทุกคน
เอาให้ดีเพื่อนนั่น
มันนี่ก่อนมันนี่ก่อน
เดี๋ยวลองไปเจรจาดีๆจะได้ ค่อยๆเจรจานะ เดี๋ยว กลัวว่าน้องดอกไม้จะกลัวเอานะ ใจเย็น
นี่
น้องพี่แฟงเองน้องพี่แฟงเองใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น อุ้ย ไม่เอา
ตามน้องไปดิตามน้องไปดูดิ
ไปไป ทำไป
เหมือนพี่แฟงจะเอาเสื้อผ้ามาให้น้อง ดอกไม้หลายคนเลย
เหมือนน้องกลัวนะ หนูห่อว่าหนูห่อ ห่อพี่เนี่ย เฮ้ย
น้องดอกไม้
น้องดอกไม้
กลัวอะไร
หอมมั้เฮ้ยน้องดอกไม้ หอมมั้ น้องดอกไม้ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้องห่อวะ น้องดอกไม้ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย นี่น้องพี่แฟงเอง น้องพี่แฟงเอง
เฮ้ยนี่อ่ะงานพี่ให้ขนมก่อน เอาน้องดอกไม้
มันน้องยังกลัวๆอยู่นะ
ใช่เหมือนน้องกูกลัวเราใช่ไหม
ใช่ มันน้องยังกลัวๆอยู่นะ อันนี้ครับผม
ว่าเข้าไปเจรจากับน้องดอกไม้
โอเค น้องดอกไม้ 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 นี่วันนี้พี่เอาขนมมาฝากน้องด้วยโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
อย่าเอาปืนฉีดน้ำฉีดพี่ดิ
เดี๋ยวลองให้ขนมดู นี่วันนี้พี่เอาขนมมาฝากมากินไหม วันนี้พี่เอาขนมมาฝาก นี่ขนมเยอะแยะเลย ส่งน้ำส้มด้วยนะ นี่วันนี้พี่เอาขนมมาฝากชอบไหม ชอบไหมน้องดอกไม้ น้องดอกไม้ก็ยังไม่คุ้นชินกับเรานะก็ยังกลัวว่าไม่รู้จักเรา
ใช่เหมือนน้องจะไม่เคยเจอพวกเราด้วยใช่ไหมครับ
ที่ผมดูคลิปพี่แฟรงค์ก็ได้ปืนฉีดน้ำมาให้
ใช่อันนี้ก็พี่แฟรงค์
น้อง นายพี่ขอจับหน่อยได้ไหม นี่
อันนี้ปืนฉีดน้ำพี่แฟรงค์ก็เอามาให้นะ
นี่นะปืนฉีดน้ำที่พี่แฟรงค์เอามาให้ครับผม
แล้วก็แบบ มีเสื้อ
นี่นะ
กางเกงเนี่ยแบบเนี้ย แฟรงค์ก็เอามาให้ด้วยนะแล้วก็เปด้วยนะทุกคน
ตัวนี้ โอเคอ่ะน้องดอกไม้อ่ะ
เมื่อเช้าพี่แฟรงค์ก็ได้เอามาให้หมดเลยนะ
โอเค ใช่ ตอนนี้ก็เกือบจะ5 โมงแล้วก็เย็นเย็นแล้วใช่ไหมเพื่อนนั้นก็เย็นแล้วนะ น้องดอกไม้ <coughs> เนี่ย น้องพี่แฟงเอง ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวโอเคเปล่า ไม่ต้องกลัวนะ เป็นดอกน้องดอกไม้ยังกลัวอยู่นะ
ใช่ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงกับ น้องดอกไม้ ยังไงดีก็ ทนครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะหาวิธี
ปลอบใจน้องนะ
รวดนี้เราน่าจะเอาแบบเป็นชิ้นน้ำมาก็บอกหนึ่งใช่ไหมมาเล่นกับน้องนะครับผมเดี๋ยวผมไปจะตั้งกล้องครับ
น้องดอกไม้ รู้จักพี่เปล่า น้องดอกไม้ พี่เปล่า พี่ปืนยิงพี่ดิ
นี่ไหมใจเย็น นี่ขนมมาฝากน้องแล้ว กินได้กินได้ น้องดอกไม้ก็ยังกลัวๆอยู่นะ เอาไงดีเพื่อนนะ
ไม่รู้เลยก็เราก็นั่งดูน้องไปก่อนไม่รู้ว่าพ่อน้องอยู่บนเขาเปล่า ไม่รู้ว่าพ่อน้องอยู่บนเขานี้เปล่าไม่รู้นะทุกคน
แล้วพ่อน้องไปไหน พ่อน้องไปไหน อ๋ออยู่ข้างบนนู่น พ่อ น้องดอกไม้บอกพ่อน้องอยู่ข้างบนนู่นนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วกินอะไรมาหรือยังเย็นเนี้ยกินอะไรมาหรือยัง
ได้กินข้าวยัง
ฮะกินข้าวยัง
ทำไมน้องดอกไม้น่ารักจัง
อ๋อไม่กิน ครับ คุยไหมคุยหน่อยไหม อ๋อไม่คุย ก็ยังกลัวๆอยู่น้องก็ยังกลัวๆอยู่นะครับผม ครับน้องก็ยังกลัวๆอยู่เลย
ดอกไม้ก็หน้าตาดีนะไม่ใช่หน้าตาไม่ดีนะครับ
ใช่ หน้าตาน่ารักน่าชังนะ ยังไงดีวะขึ้นมา ก็ลองแบบชวนคุยอะไร เล่นกับน้อง ดอกไม้ดีเพื่อนนั้น
ไม่รู้เหมือนกันที่คุณวัด
ลองหาอะไรเล่นกับน้องดอกไม้ คนดูน้องดอกไม้ยิงรวยนะ ใจเย็นน้องดอกไม้ พี่ก็มาดีนะ พี่ก็มาดู น้องดอกไม้เฉยๆว่าทำไมพ่อน้องถึงทิ้งให้น้องดอกไม้อยู่เพียงลำพัง
คนเดียว แล้วพ่อน้องดอกไม้ไปไหน น้องดอกไม้รู้เปล่าพ่อไปไหนรู้เปล่า
เขาอยู่ข้างบน
พ่ออยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบนนู่น
น้องชี้ว่าพ่ออยู่ข้างบนนู่นนะครับ
เฮ้ย
มันจะได้ยินเสียงพ่อน้องนะ
เฮ้ย
ใช่พ่อน้องเปล่า ใช่ใช่น้องบอกใช่
ใช่เหรอ เอ้าแล้วทำไมไม่ลงมาหา น้องดอกไม้อ่ะ
ไม่รู้
ใช่พ่อน้องเหรอ เอ้า ใช่พ่อน้องจริงเหรอ ใช่พ่อน้องแล้วทำไมต้องทิ้งให้ น้องอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่ที่เป็นพ่อน้องทำไมต้องทิ้งให้น้องอยู่คนเดียวผมก็ ไม่ทราบสาเหตุพ่อน้อง
โอเคกินได้ถ้าหิวก็กินเลย
หิวก็กินเลยนะ
แกกินเลย แกะเลยแกะเลย โอเค เย็นนี้กินอะไรไปหรือยังหรือยังไม่กินก็แกะกินขนมก่อนก็ได้ เหมือนน้องยังกลัวอยู่นะ ผมว่าไม่รู้จะทำอะไรนะเดี๋ยว ลองแบบชวนเล่นหรือชวนอะไรดีกว่ามั้งก็นะ อาจจะแบบ
ได้ดีพี่
จะได้น้องแบบหายกลัว พวกเรานะ นี่ทุกคน ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับน้องดอกไม้ดี
เหมือนได้ยินเสียงพ่อน้องเลยพี่วัด
ใช่เหรอ ไหน
มันได้ยินเสียงพ่อน้องบริเวณแถวนี้
ใช่เหรอ เหมือนต้นไม้หรือเปล่า
อู้
เฮ้ย
ไหนวะ
ไม่อยู่นะบนต้นไม้ไม่อยู่
พ่อน้องอยู่ไหน เจอเลยนะ
ไม่อยู่นะ ได้น้องดอกไม้กินเลย แกะได้ไหมกินไหมเดี๋ยวพี่แกะให้ กินไหม เดี๋ยวพี่แกะให้กินป่ะ จะกินใช่ไหม กินได้ป่ะพี่แกะให้นะ กินเลยกินเลย ไม่ต้องกลัวนะโอเคเปล่าน้องดอกไม้ไม่ต้องกลัวพี่นะ ไม่ต้องกลัวพี่และเพื่อนหนานนะโอเคเปล่าพวกพี่เป็นน้องพี่แฝงเองใจเย็นนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กินเลยกินเลยกินเลย
โอเคกินเลย แกะให้น้องดอกไม้กินนะ น้องดอกไม้ก็คงหิวแล้วเพราะตอนเย็นนี้ก็ยังไม่นี่เลยนะ ก็ครับทุกคน ตอนนี้กินเลยกินเลยกินเลย เหมือนพ่อน้องบอกแบบอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวพนานก็ พ่อน้องดอกไม้ตรงนี้เดี๋ยวลองไปหาพ่อน้องดูเพื่ออยู่ฝั่งนู้นล่ะ โอเค
เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนวัด
ไม่รู้ว่าพ่อน้องไปไหนนะ วู้ วู้ คนเหมือนก็ไม่อยู่นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยว ผมว่าพ่อน้องไปไหนไม่รู้ใจร้ายกับน้องเกินไปเลยนะ เดี๋ยวลอง กลับไปนี่ดีกว่าทุกคน กลับไปดูน้องดอกไม้ด้วย ตอนนี้นะครับผม เนี่ย น้องดอกไม้กินเลยกินเลยกินเลย โอเคกินเลยกินเลย เหมือนพ่อน้องไปไหนไม่รู้นะ
เจอป่ะมีแกเพื่อนมาไปหาเจอป่ะ
ไม่เจอ
ไม่เจอเลย
ไม่น่าอยู่แถวนี้หรอก ทำไมต้องทิ้งให้น้องอยู่คนเดียวนะ
ใช่ทำไมต้องทิ้งให้น้องอยู่เพียงลำพังนะน้องก็ตัวเล็กด้วยตัว
ใช่ วันนี้เดี๋ยวเราก็นั่งเป็นเพื่อน น้องดีกว่าโอเคไหมเพื่อนนัน
เจอไม่วัด
โอเคกินเลยกินเลย กินเลยกินเลย นี่นะขนมก็มีอีกนะใครกินก็กินได้นะ อร่อยไหมน้องดอกไม้อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมน้องดอกไม้ อร่อยไหม ครับผมก็ไม่รู้จะพูดกับ
เป็นไงพี่วัด
น้องดอกไม้ยังไงดี ครับผม มันน้องทาซานเอ้ยมันน้องดอกไม้จะไม่เนี้ย
อร่อยเปล่าน้องดอกไม้อร่อยก็กินเยอะนะเดี๋ยวบอกกินเยอะกินให้หมดเลย
โอเคเพื่อนนั้น
ไม่น่ารักจัง เดี๋ยวพอน้องมาหาเปล่า
เหมือนพ่อน้องไปไหนไม่รู้นะ
เดี๋ยวพอน้องดอกไม้ลงมา พูดเป็นเปล่า น้องจะฟัง
วันนี้นะครับผม ก็มาเยี่ยมน้องคนป่าไม่รู้ว่าจะเจอเปล่า เอางี้ดีไหมเพื่อนนั่น เดี๋ยวเรานั่งเล่นกับ เฮ้ยได้ยินไหมเพื่อนนั่น เฮ้ย เดี๋ยวเรานั่งเล่นเป็นเพื่อน น้องดอกไม้ดีกว่านะ
เดี๋ยวผมจะไปนั่งเล่นเป็นเพื่อนน้องดอกไม้
ไม่ต้องกลัวพวกพี่นะเดี๋ยวพวกพี่มาอยู่เป็นเพื่อน
เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวพี่มาอยู่เป็นเพื่อน น้องป่า
ก็ ดีมากที่แฟรงค์เอาเบียร์มาให้น้องใช่ไหมน้องแบบน้องสบายเลยนะทุกคนดู
ครับ
น้องน่าเอ็นดูมากนะทุกคนเหมือนน้องแบบ ชอบกินขนมด้วยนะอีกอย่างใช่ไหม
พี่แกว่งให้นะ
เหมือนน้องจะติดใจนะ เฮ้ยเหมือนพ่อน้องเลย
ไหน
ข้างบนนั่นแหละ
ไหน
เหมือนพ่อน้องจะกลัวเราหรือเปล่าไม่กล้าลงมา
มันอยู่หรอกแต่พอน้อง อยู่จริงๆอะมานานแล้ว ก็ดูรอบๆไม่มีนะ
เอาไงดีอะพี่
ก็นั่งเล่นเป็น เพื่อนน้องดีกว่า ผมก็ ตั้งกล้องนะครับ
ยุงกัดไหม ไม่รู้กัดอยู่แบบ
เลยโอเค แต่ว่านั่งคุยกับน้องเนี่ยนั่งคุยแบบนี้ก่อน โอเค แกว่งน้องด้วย ให้น้องหลับ นอนแล้ว
มันน่าจะเป็นพวกไม้ตกลงมาใช่ไหมครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อุ้ย
เฮ้ย
พ่อน้องหรือเปล่า พ่อน้องดอกไม้หรือเปล่า
ใจเย็นอาจจะไม่ใช่พ่อน้องก็ได้
เปียกลัวเปีย
เดี๋ยวก็นั่งเล่นกับน้องสักแป๊บหนึ่งดีกว่าไปแกว่งให้น้องหลับ
โอเคเปล่า อร่อยไหม
แกว่งน้องหลับเดี๋ยว
กินหมดเลยนะ
เดี๋ยวกินให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวปล่อยน้องหลับดีกว่านะ
ใช่
เดี๋ยวแกว่งน้องหลับไปเลย
เดี๋ยวถ้าน้องหลับก็เดี๋ยวผมก็กับพี่วัดต้องขอตัวกลับใช่ไหมพี่วัด
สักพักหนึ่ง ใช่
เดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมน้องวันหลังนะ
แกว่ง ใช่รอแกว่งให้น้องหลับก่อน
เดี๋ยวเราก็ต้องไปเยี่ยมน้อง น้องทาสานอีกใช่ไหมพี่วัด
ใช่
วันนี้แบบ
แล้วผมก็ต้องไปเยี่ยมน้องทาซานอีกแล้ว
มาดูน้องน้องคน น้องน้องป่าคนนี้ก่อน
โอเคนอนเลยนอนเลย
อร่อยไหมอร่อยไหม โอเคกินเยอะๆมันน้องจะเอ็นดูมากเลยนะทุกคนน้องน่ารัก มากเลย
ครับ น้องน่าเอ็นดูมากเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวงี้เดี๋ยวแกว่งให้น้อง น้องหลับเลยเราจะมาอาสามีลง อาสามีวะ
เดี๋ยวผมกับเพื่อนวัดจะแกล้งให้น้องแบบ
เดี๋ยวแกว่งดีๆนะ
ให้หลับเลยนะทุกคนก็เราก็
พรุ่งนี้ออกไปเลย
จะกลับ
ไป ไปเออ นี่นี่ มันเหมือนน้องกินขนมหมดเลยนะโอเคนอนเลยนอนเลย มาเดี๋ยวพี่แกว่งให้นอนเลยนะโอเคนอนนะโอเคเปล่า เดี๋ยวนอนโอเคป้าสามี เฮ้ยมันน้องจะหลับตานะ คนครับเหมือนน้องจะหลับตานะ อะไรแกว่งนอนเหมือนน้องหลับแล้ว เหมือนน้องจะหลับแล้ว คนครับ
นี่ว่าผมก็แกล้งน้องเหมือนน้องจะหลับนะกินน้องก็ได้กินอิ่มไปแล้วนะเราก็ต้อง
ใช่
น่าจะง่วง
นี่นะครับผม เฮ้ย
เฮ้ย พอน้องคนบ้าหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อนวัด เหมือนได้ยินเสียงบนเขาอีกแล้ว เราว่าเพื่อนน้องได้พ่อน้องน่าจะอยู่บริเวณแถวนี้แหละไม่ไกลไม่ไกลกับน้องแหละน่าจะเฝ้าดูน้องนะ
โอเค โอเค ใช่ โอเคนอนนะนอนนะน้องดอกไม้นอนนอน
ใช่ป่ะเพื่อนวัด พ่อนั่งจะเฝ้าดูน้องน้อง
ใช่
ไกลๆใช่ไหม
ใช่
แต่พอน้องกลัวเรา มาหาน้องแบบ พอน้องแบบ ไม่กล้าเจอพวกเราหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ทุกคนตอนนี้ก็น้องได้หลับไปนะไปไปนอน
ไปตอนนี้ก็
แต่ว่าเราไปดีกว่า
ไปตอนนี้น้องก็ได้หลับแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวเผื่อพ่อน้องอยู่แถวนี้ใช่ไหม
เอางี้ทุกคน
ผมก็มีธุระที่จะต้องไปทำต่อนะครับทุกคน
ก็ผมก็มีธุระต้องไปเยี่ยมน้องทาทานอีกนะทุกคนก็ทุกคนครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ทุกคน
ใครชอบคลิปนี้ก็
ครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ แล้วกดติดตาม
ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับทุกคน คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับทุกคน
แค่นี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม